สมีสมีน้องสมโนมันชื่ออะไรนะ
ขวาขวาขวาซ้ายหลัง
ซ้าย
แล้วกูจะหันตามเขาทำไมวะเนี่ย
ป้อม เออเออเขาได้ยินนะนะเขาได้ยินนะนะ
เฮ้ย
นั่นไง
ไอสัตว์เขาตลกหน้าจ้องเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแบบมันมองตามอ่ะไม่ใช่
กิบเลย
ด่านปากหลามไม่ได้อ่ะเนี่ย
ใช่
ไอ้เนี่ยเหี้ยโคตรเท่
ด่านเด้งๆอ่า
ไอ้โคตรเท่เลย
เอก็เอล
โคตรสว่าง
ก็เอเลี่ยน
พูดเลยว่าตัก
กูเห็นแล้วกูอยากโดนต่อสู้ขึ้นมาไปเอาดาบมาพวกเรา นี่คืออะไรเกมเหี้ยอะไรกูเล่นอะไรอยู่ Battlefield
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยยิงผีปะนี่
ป้อมไม่ยิงไม่ยิงมันมันยิงเองมันยิงเอง
Where the fuck are you
ไอ้มังชนป้อมปืนที่กูดูดิ
ได้อยู่ไหนอะบอกมาดิตำแหน่ง
บ้าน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 
โอ้โห
บ้านใหญ่อะ
เขาก็รู้หมดแล้ว
นี่ไงชนป้อมปืน
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
ก็ติดสโล
เออมีคนลงไปแล้วมีคนลงไปแล้วคนนึง
เอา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 
มีคนลงไปแล้วคนนึง
เรียกตัวกูใหญ่
ตอบแชทแป๊บ
ตอบแชท
ใครว่าแบบแบบเมื่อกี้ทำไมวิ่งเร็วจัง
แล้วฆาตกรเดินผ่านกูครับ
ไม่สนใจครับเป้าหมายชัดเจน
เฮ้ย
มาดีนะ
โอ้ยโอ้ย
มองไม่เห็นตักนะเมื่อกี้เอาจริง
เข้าเสื้อดำหาไอ้ตักตั้งป้อมปืนใหม่ได้ไหม
ผมไม่ได้เอาป้อมปืนมา
เออมันคานมามันคานมา
มันอยู่ที่กล่องข้างล่างแล้ว
หรอ
เข้าป้อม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 
ไม่เอเลี่ยนไม่มีตาส่องทำไม
เข้าป้อมเข้าป้อมเออ
ส่องลิ้น
เออ
ส่องลิ้น
วางป้อมแล้วกูจะตายแล้วเออ
เฮ้ยใครวิ่งมาวะ
ตัวอย่างเบิ้ม
skin นี่มันตัวใหญ่แบบเห็นชัดมาก
ไอ้
โอ้มันวนมันวนมันวน
ตื่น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 
เอาฟังเรื่องยังไงลืม
ตื่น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 
ตื่น
เออมีคน
สมีสมีน้องสมโนมันชื่ออะไรนะ
ซีโนมอ
เอา
ไปตรงอื่น
อย่าบังดิเนี่ย
สมินอนั่นเบียร์ไม่เหรอ
ซีโนมอซีโนมอซีโนมอ
แล้วชื่อ
อ่าไอ้เหี้ยนี่
ก็สาม
ไอ้เหี้ยระด่านนี้แม่งเหมาะกับมันอยู่นะเอเลี่ยนปะทะ Predator เอาให้สุดเอาให้สุดมันไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรกันอยู่ใครปล่อยหมาจรไว้เหี้ยน่ะเดินอยู่อะ
หมาตัวใหญ่
ไปนาน
หมาตัวหมาตัวใหญ่หมาตัวใหญ่
หมาจู
แล้วตาแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่มี
หมาจรหมาจรทีเล็ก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 
ไอหมอ
กวนตีนเข้ามาไม่
ไอหมอ
ว้า นครก็มา นครก็มา นครก็มาเอาเอา
ตาบอดผมจะข้ามถนนไม่ได้ยังไง
นครนครนครใจเย็น
เข้าป้อมเข้าป้อมมาก็วิ่งเข้าป้อมวิ่งเข้าป้อม
นคร นคร
แปดเลน
นครนครใจเย็นนคร
กดเป็นพิมพ์อ่ะกดเป็นพิมพ์อ่ะ
นครใจเย็น
ตั้งอีกตั้งอีกตั้งอีก
โดนปืนยิงนะเฮียโง่มา ว้ายโดนปืนว้าย เฮ้ยยืนทำไมอะอยู่หลังอยู่หลังไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มผมยาว ครับ
ครับ
กูเก่งกว่าที่มึงคิดไว้เยอะกูเก่งกว่าที่มึงคิดไว้เยอะเก่งกว่าที่นั่นนั่นพังไม้เฮียนี่สู้ไม่ได้พังไม้
หวยวายพังไม้
นะโดนกลอกโดนกลอกผีโดนกลอก ผีโดนดอกผีโดนหลอกผีโดนหุ้มหุ้มดูหมีอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม
เอา
จับอุ้มเลยเว้ย
จกตู้เลย
เออดิ้นเหลือเกินดิ้นมากใช่ไหม
อย่าหาไว้
เพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่เขาไม่เห็นเราพี่เขาไม่เห็นเรา
ตัวไอ้เหี้ยมาร์กไม่ตลกว่ะ
มันมองยากมากเลยนะมองใครไม่เห็น
เนี่ยกูเล่นลูปนี้ประมาณแปดชั่วโมง
เฮ้ย
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
วิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิเอวิ่งดิ
โอ้ยคนกำลังพังเสาเหี้ยนี่มีน้ำใจเลยว่ะตัก
นี่ไงทับหัวมันหนึ่งที
อ้าวเหี้ยตัวนี้ไม่มีไม้แล้วไปดีกว่า
อันนี้แบงค์มานี่
วันไล่ตักต่อ
อันนี้แบงค์
เขาป้อมปืน วิ่งเขาป้อมปืน
เฮ้ยมึงตั้งป้อมกันอีกแล้วเหรอ
ใช่เขาตั้งป้อม เอเลี่ยนมันแย่ว่ะมีของแบบแก้ทางตัวเอง
หายตัว
ไอ้เหี้ยมันตัวเท่าบ้านเลยว่ะกูชอบว่ะ
โอ้ยก็หลอกล่อกันฮัลโหล
ใครหลอกใครยังไม่
เนี่ยไอ้เอฟมันต้องตัวอะไรปัญญาอ่อนอย่างงี้มาเดี๋ยวเดินไล่ๆกันที่เหมือนสมัยก่อน เอาตัวปล่อยลำแสงเลเซอร์มากันจะเล่นกับเมือง
เอาเกมเด้งไอ้สัตว์
อ้าวมีคนออกเกมไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกำลังฮิวกูอยู่ปะเนี่ยใครเป็นคนฮิวกูเนี่ย
กูนี่เลย
เฮ้ยเอาแล้วฮิวจนเต็มหลอดมึงทำได้ไงนี่บอทเล่นบอทเล่นเหรอ
เอาลุกฮิวจนลุก
ฮิวจนกูลุกอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่คือพลังสุดท้ายของมึงเดี๋ยวกูจะรับเอง
ป๋าโยนเกมป๋าเป็นนี่นี่เลยป๋าเป็นฆาตกร
ฆาตกรเลยตามต่อไป
กูยนยังไงเนี่ยมันเด้งออกเอง
ไอสัตว์ กูเห็นหมาหมาดอกเด็ก
มันมัน
หมาดอกเด็ก หมาดอกเด็ก
เอาเอาพี่
หมาดอกเด็ก
พี่อะไรอ่ะชักปลักเลยชักปลักเลย
จูดี้จูดี้บักจูดี้
ต่อไปอ่ะ
ชักปลักเลย
บักจูดี้ บักจูดี้อย่าบักจูดี้ จูดี้
ไอโบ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 
จูดี้
อ่าเรียบร้อยโดนจูดี้
เฮ้ยจูดี้โอ้โห
แทงข้ามไม้
แม่งโคตรโกงเลยตัวเหี้ยเลยจูดี้
โอ้
เอาเมื่อกี้เพิ่งบอกตัวธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ฟัง
ต้นไหนต้นไหนก็โกงหมดอ่ะต้นไหนก็โกงหมดสำหรับม้า
ตัวไหนดูกูล้มโกงหมดไอ้เหี้ย ไม่อยากเล่นแล้วเหี้ยโป้งมันวะ
อุ้ยโจ๊กหลบโอ้ยเค
จูดี้บักจูดี้บักจูดี้บักจูดี้วะ
ไอ้จ้า ว้าว
โคตรวุ่นวายเลยอะไรวะ
ดูดิ
บักจูดี้
อ่ะไม่โดนไม่
เฮ้ย
จุกจุก
โดนไม่
เจ็บ
ไอสัตว์
โดน
มีเจ็บหางเลยนะ
เสียงแม่งโคตร เสียงโคตรแบบหอกหอกแบบแทงกำแพง
ครับ
เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยย่อหลบได้ด้วยเหรอวะโคตรโกง
เฮ้ยมีคนเห็นไปแล้ว
เอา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 หมาหมามาวัด
แทงข้ามกัน
อย่านะครับผมมีป้อมปืนนะครับ
ไม่เล่นด้วยหรอกป้อมปืนอ่ะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
มีป้อมปืนนะครับ
เอาเรื่องมันตลกจังวะเกมเพียเนี่ย แล้วอ้าจูดี้เอากูเอาดิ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 
ไม่ได้มันหันหลัง
โอ้ยหมอตายหมอโฮจุนหมอโฮจุนถ้าอุ้มมึงตลกจังวะ อุ้มมือเดียว
วิ่งชนอยู่สองรอบ
ไอ้หนูไอ้หนูจำไว้นะเดี๋ยวม้าจะอย่างนี้นะไอ้หนูนะ
จะอะไร
เฮ้ย
มันจะชนคู่เหรอ
ไม่ทันแล้ว ไอ้เหี้ยมันเดินมาเห็น
ทำไมรู้อ่ะทำไม
มันเดินมาเห็น
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
มันเดินมาเห็น
เดินมาเจอ
มันเดินมาเห็นเต็มเต็มเยอะ
จนมาเห็นกับตาจนมาเจอมาเจอ
ช่วยด้วยตักตักเอาไปฉายพี่ไปไปฉายจากคนตายอีกคนคนอีกคน
เป็นคนคนอีกคนคนหนึ่ง
อะไรเอ่ย
ไอ้กูละกูซ่อมละกูซ่อม
คน คนอีกคน คนหนึ่งคน
ผมไม่มีสแต็กไม่ต้องเผา
ผมไม่มีสแต็ก
เราพังสิลูก
คนอีกคนคนหนึ่งคน
คนหลายคนด้วยกัน
เราสองสามคน
แฮ่เจ๊
ไหนคนส่องไฟฉายเนี่ย
คนอีกคนคนหนึ่งคน
เอเลี่ยนไม่มีตาแล้วเนี่ย
ว้าว อุ้ยอุ้ยตุ๊ตุ๊ตุ๊ ฮึบอ่าไม่เดินเนี่ย
วืด วืดได้ยังไง
เอาสเต็ปหลบไงสเต็ปก้มหลบ
ยกไปสองวันเบสพี่ซ่อมเครื่องอยู่
สองวันจัดไป
โอ้โหโอ้จะเฮ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยจะ
อันเทพ
อาจจะเฮ้ย
อันเทพสวยดี เยี่ยมสวย
นี่ไงสวยดีสวย
ดีสวยเยี่ยมทำดีทำดีสวย
ทำดีทำดีต่อไป
ดี
จะด้วย
สวยดีเยี่ยมสวย สวยดีสวยดี
อย่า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 
เยี่ยม สวย
อัตพื้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ปั๊บ
เจ็บหางเลยนะทั้งที่หางมันแทงทะลุเหล็กได้
เอาอย่าว่าหลุดนะอย่าว่าหลุดนะอย่าว่าหลุดนะ
อืม อะไรหลุดเกมหลุดเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใครร้องไห้
อุ้ย คนอีกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วไอหมาดอกแดกหมาดอกแดกหมาดอกแดกไม่เป็นไอ้เหี้ยนี่ไม่เป็นนี่ไงหมาดอกแดก
นี่ไง
มันโมโหหมาโมโหละของมันขึ้นของมันขึ้น
พับ พับหลบ
เจอจังหวะนี่ไงหลบเอวอ่านจังหวะนี้ไม่พังไม้ตายนะวนทั้งคืน
พี่ step หนู step หนู step ก้ม step ก้มก้มเทคก้มเทค
ก้มๆเงย
ก้มก้มเฮงเฮงก้ม
กลมๆเงยๆ
ๆสเต็ปก้มๆ
เฮง
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรทีเล็กเลยสัตว์ดูปัญญาอ่อนจัด
เงยๆคน <chuckles> คนอีกคนคนหายตัว
ทำเหี้ยอะไรมันคานเลยมันกลับมาพุ่มแดงไอ้เหี้ยมาร์กเร็วพุ่มแดงๆอ่ะเยอะเลยอะเต็ม
พี่พี่พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง หลังหลังหลัง
ข้างหลังมีอะไรมีหญ้า
หลังหนูมีหนูหนู
กูได้ยินเสียงตีน
ขวาขวาขวา
ไหนวะ ขวา
ซ้ายหลัง
ซ้าย
แล้วกูจะหันตามเขา
ใครบ้างอะ
ป้อมป้อม
ทำไมวะเนี่ย
ป้อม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 
หันตามด้วยนะขวาซ้ายหลัง
ดูป้อม
ป้อมป้อม
ฮัลโหลดูป้อมฮัลโหล
อ่ะดูป้อมอ่ะ
ฮัลโหลดูป้อม ไหนวะแล้วไงก็ก็ปกติ
ไหนลุงลุงป้อม
ฮัลโหลวันทูทีไหมมาตรงนี้
มันก็ปกติ
ก็ดูป้อมเนี่ย
ป้อมก็ปกติเลยไม่มีอะไรนี่
เนี่ยเนี่ย
อืม เออก็เรียกเรียกไปดูป้อมก็ไปดูป้อมไง
นี่ว่า
วะ
นี่สเต็ปเดิม นี่ไอ้เบบไอ้เบบวนวนวนไอ้เบบวนวน ไอ้เบบวนบ้านไอ้เบบไอ้เบบวนบ้านไอ้เบบวนบ้านวนบ้าน
โอ้เปิดตู้กรีดฮัลโหลไม่ได้แล้ว
วนบ้าน
ทำไมกรี๊ดอ่ะ
วนบ้านวนบ้าน
กูเอา perk อะไรมาทำไมเขากรี๊ด
ไอ้เบบวนบ้าน
เปิดตู้กรีดเปิดตู้กรีด
อ๋อไม่เคยใช้นะ
ไอ้เบบวนบ้านวนบ้านวนวน
ไม่ได้ยินเสียงเลยต้องเร่งเสียงเกมนั่นน่ะนะ
เนี่ยเดินกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เบบวิ่งอยู่ในบ้านไอ้เบบวิ่งอยู่ในบ้านไอ้เบบโผล่มาแล้วอ้าว
โอ้โห
<laughs> ไม่นั่นไม่ใช่
อืม <chuckles>
นั่นมันปัก
ว้ายจะกระโดดหอ โดดหอ
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นคนอีกคนตรงนี้
คนคนหนึ่งคน
ผมนี่หันให้ควัก
<laughs>
คนอีกคนคนหนึ่งคน
หลายคนด้วยกันนะ เฮ้ย
เออ
ทำไมเขาดิ้นแรงจังเลย
ไม่แรงนิดนึง
มันประหลาดวะ มาร์กอะไรอยู่เลยอยู่ข้างหลัง
อะไรเอ่ยอยู่ข้างหลัง
โอ้โห
<laughs> อะไรเอ่ยอยู่ข้างหลัง
อืมไปละ
เอา ทำไมเป็นฉันนะ
ก็อีกคนหนึ่งมันจวดไปแล้ว
ทำไมเป็นเรานะ โอ้โหมันแมทแบทที่อะไรเนี่ย
วิ่งวนบ้านอย่าวิ่งกันเร็วสิ
ไอตัวนี้ไงวะ
เอ้าทำไมอุ้มไม่ได้เกมเกม
เออเออเออเขาได้ยินนะ
Only you.
นะเขาได้ยินนะนะ
เฮ้ย
นั่นไง
ไอสัตว์โคตรตลกหน้าจ้องเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแบบมันมองตามอ่ะไม่ใช่ ไอ้เหี้ยแม่งมองตามไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยงสัตว์หมา
เอ้ยไม่ตัวตักมันไม่มี นี่เลยว่าแบบล่องลอยให้ตาม เออนี่ขึ้นมาแล้ว
อืม
เออ ทำไมท่าอุ้มตลกอย่างวะ
ก็บอกแล้วถ้าแม่งไม่ balance เลย
อ้าวเสานี้ใช้ไปแล้วลืม
เขาเอาเอเลี่ยนมันก็แข็งแรงไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ในของจริงก็คือโดนแทงเลย
มันปล่อยตักยังไงนะ
กด R กด R กด
ปล่อยทำไมพี่จะปล่อยไปทำไม
R
มันโมลีได้เพราะ
เฮ้ย
โมริ
อะไรรอโมลี่อะไรกูไปละ
ไม่ได้โมลีพี่ต้องต้อง
อ้าวแล้วเขาดิ้นหลุดอย่างไว
ต้องแขวนสองสองรอบก่อน
โมริโคจิโร่
มันไม่มีเสาให้แขวนอะ แล้วกูต้องมาไล่ไอ้ตัวไล่ยักษ์ๆตอนท้าย
อะไรยากอะไรด่านอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกูวิ่งไม่เป็น
แทง
ไม้ไปไหนเนี่ย
แทง
ได้หมดแล้ว
แทงก้มก้มสเต็ปก้มมองหลังอันจะเฮ้ยเจ็ดสอง อาเรียบร้อย
อือฮือ
เนี่ยพี่ก็ไม่ก้มถิกไง
ยังไม่ได้โมลีเลย
เอ่อคนที่โมลีได้ก็ก็มามาแต่แต่พี่ไม่โมลีอะ ใช่ไหม
ไม่เอาอะ
จะทำมันทำไมหมอมันออกจะตั้งใจเล่นขนาดนี้
เออ
เนี่ย มันมีอีกคนนึงอะมันชักปลั๊กหนีอะ
มาถึงก็ให้กินน้ำเลย
อย่างน้อยเขาก็ทำโมเดลสวย
สวยดิเฮียยังกับทีเล็กไอ้ยังกับไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวกินพืชอะที่คานคานคาน
ตัวกินไป
มีเขาด้านหน้า ไอ้เฮีย
ใครตัวท็อป